สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาอยู่ที่หมู่เจ็ดนะคะ จะพามาดูมะขามค่ะมะขามหวานกันนะ ขามหวานแต่ท่านได้สุกนะ ขามหวานพันธุ์สีทองมันนะคะบักหลายค่ะนี่ค่ะต้นมะขาม มะขามหวานนะ ที่หน้าบ้านนะคะด้วยค่ะ ปลูกต้นบักใหญ่เอา <laughs> บีบบีบหากินมะขามไม่สุกนะคะมันบ่ทันสุกนะคะใช่ไหมนะ นะ หลายเด้ดกบักคัก เต็มต้นอยู่ป่ะค่ะนะ เต็มต้นเลย ก็เลยว่าอุ้ย นะ <laughs> สวยๆเนาะ หาหน่วยสุกว่าท่านมีค่ะมันหน่วยสุกอยู่ปลายๆพะนะมันไม่เกิดก้อนนะคะคือว่ามันสิสุกอยู่เก็บได้ประมาณกิโลละล่ะ พันสีทองอีกต่างหากนี่ค่ะ อันใส่พื้นดินพื้นดินบ้านเฮาก็โอเคอยู่เด้ ดูดกขนาดเลย โอ้ ปัดสุกเอิ้นเด้อ <laughs> นี่ค่ะเจ้าของบ้าน บ้านเพิ่นบ้านเพิ่น นี่หน่อยไม่ถึงดินไหมแบบ มันมาต้นบ่สูงปานใดเด้ นะ แต่ว่าหาเบิ่งหน่วยที่สุกแล้วมันบ่มีนะ บีบบีบเบิ่ง <laughs> บีบมะขาม บีบมะขามมันเหิมบ่เนาะ นะคะ ทางกลางทั้งหลายค่ะ ใต้ใต้ต้นมะขามก็มีอูด้วย บรรยากาศดีขนาดพุ่นน่ะ เยอะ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 สะออนสะออนค่ะสะออนอู้หลายคัก นะ มีไม่มานังไหมคะไม่มานังพร้อม นะ โอ้อย่างดกเลยเนี่ยอย่างดกเลยแต่ยังไม่มีลูกสุกนะ หาบีบ้างนะคะเนี่ยนะย่อยใส่ดินนะว่า นะ โอ้ ไหนอะสุกไม่มีเลย อีกจักน้อยก็จะสุกแล้วเนาะหน่วย ว่าท่านแก่เต็มที่ปานใด หลาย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 สะออนค่ะ คุณน่ะ คุณน่ะ เยอะแยะเลย เยอะแยะเลยคุณน่ะ โอ้โห เต็มเลยคุณน่ะ มันหน่อยๆเนี่ยค่ะ บ้านเจ้าเนาะเนาะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ยังไม่สุกเลยเนี่ยจับมือได้ก็แข็งอยู่ค่ะ ไม่มีปะแปะเลย โอ้ ให้ถ่ายรูปเลย มะขามมาให้ถ่ายรูปนั่น โอ้โหอยากได้เด้ พันสีทองมานะ พันสีทองแต่ว่า เนี่ยค่ะมือใหญ่ๆนะไม่ลอย ไม่สุกเลยไม่สุกเลยนะ ต้นสูงๆกันนะ บักหลายแม่บุญแม่ ดูสิคะคุณครูขา อยากปีนต้นเด้ เยอะมากเยอะมากเยอะมาก จองไว้เด้อมันสุกมันสุกยังไหนจองเนี่ยเนี่ย <laughs> เป็นไงคะ หลายขนาดเลย มีลูกไหนสุกเลยเหรอ ไม่มีลูกสุกเลยค่ะไม่มีลูกสุกเลย <laughs> ไม่มีลูกสุกให้ ชิมเลยเนี่ย นะ นี่ค่ะนี่ ไม่สุกเลยสักลูกเลย โอ้ เดี๋ยวสุกต้องมายามไหมนะคะเนาะ เดี๋ยวสุกมายามเพิ่นเนาะคุณน่ะ พวกใหญ่ พวกใหญ่พวกใหญ่ โอเคนะคะ เดี๋ยวตอนสุกจะมาเยี่ยมใหม่เด้อมาเยี่ยมชมใหม่เด้อ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ